เนื่องด้วยสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้นะคะทำให้วิถีชีวิตของหลายๆคนเนี่ยต้องเปลี่ยนไปนะคะ เราก็ต้องใช้หน้าจอมากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของการ work from home หรือว่าการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ การเรียนหรือแม้แต่การประชุมก็ต้องเปลี่ยนเป็นออนไลน์ทั้งหมดนะคะทำให้เราต้องใช้หน้าจอมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ใช้หน้าจอนานเกิน สอง ชั่วโมงต่อวัน ก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดกลุ่มอาการที่เรียกว่า Computer vision syndrome นะคะ กลุ่มอาการนี้ก็คือกลุ่มอาการที่เกิดจากการใช้ตานะคะกับหน้าจอใดๆก็ตามที่เป็นดิจิตอลนะคะนานๆนะคะอาการเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกันมีอาการตามัวนะคะแล้วก็มีตาพร่านะคะมีอาการตาแห้งได้นะคะรวมถึงอาการที่เกิดกับกล้ามเนื้อนะคะในท่าทางที่เวลาเรานั่งทำงานกับคอมพิวเตอร์นานๆด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นจากตัวหน้าจอดิจิตอลเนี่ยจะมีความสว่างนะคะมีแสงที่สะท้อนมากกว่าการที่เราทำงานกับกระดาษนะคะหรือแม้แต่ความคมชัดนะคะ เวลาที่เรามอง ตัวอักษรบนกระดาษเนี่ยความคมชัดเนี่ยก็จะมีมากกว่านะคะในการที่เรามองจากจอนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือจะทำให้สายตาเราเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นในการโฟกัสภาพเหล่านั้นนะคะในคนที่มีสายตาผิดปกติเพียงเล็กน้อยเนี่ยทุกวันเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่แว่นนะคะแต่เมื่อเราต้องทำงานกับคอมพิวเตอร์นานๆนะคะก็จะทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าได้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้นรวมทั้งเรื่องของสายตานะคะที่ไม่ได้รับการแก้ไข สิ่งเหล่านี้รวมกันก็จะทำให้เราเนี่ยเมื่อยล้า ได้เร็วมากขึ้นนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือต้องเป็นการดูแลดวงตาแหละนะคะ อยากให้จำกฎยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ไว้นะคะยี่สิบนี้หมายถึงอะไรนะคะยี่สิบก็คือทุกๆยี่สิบนาทีต้องมีการพักตาสักหนึ่งครั้งนะคะโดยทุกๆการพักเนี่ยให้พักอยู่ประมาณสักยี่สิบวินาทีโดยมองไกลยี่สิบฟุตก็อาจจะเป็นการตั้งอะลาร์มเอาไว้กับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะขึ้นมาว่าอ่ะยี่สิบนาทีแล้วต้องพักแล้วมองไกลๆมองไปนอกหน้าต่างนะคะสีเขียวๆสักยี่สิบวิแล้วก็กลับมาทำงานต่อนะคะอันนี้ก็จะช่วยลดระยะเวลาในการที่เราจะต้องใช้สายตานานๆได้นะคะอันที่สองก็คือเรื่องของสายตานะคะ ยิ่งคนที่อายุสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของการ สายตายาวนะคะ ซึ่งปกติละเวลาเรากินข้าวดูทีวีอย่างเงี้ยขับรถเราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่แว่นแต่เมื่อเราต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ซึ่งอย่างที่บอกคือตาต้องพยายามโฟกัสภาพอย่างมากอยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะต้องช่วยเหลือสายตาเราด้วยการใส่แว่นที่เหมาะสมนะคะก็คือเลือกแว่นที่พอดีกับสายตาเราแล้วก็ระยะการทำงานกับคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะอันที่สามก็คือว่าเวลาเราเพ่งนานๆเนี่ยเราจะกระพริบตาน้อยลง นะคะทำให้เกิดอาการตาแห้ง อย่างที่กล่าวไปก็คือตาแห้งก็จะมีอาการเคืองตา แสบตา หรือว่ารู้สึกว่ามีผงอยู่ในตาอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะทำได้ด้วยการพักตาอย่างที่บอกไปแล้ว ยี่สิบ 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 กับเรื่องของการบังคับให้ตัวเองกระพริบตาบ่อยขึ้น หรือแม้กระทั่งการใช้น้ำตาเทียมนะคะ ก็จะช่วยลดอาการตาแห้งได้นะคะ นอกจากสายตาแล้วเนี่ยท่านั่งในการทำงานก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เวลาเรานั่งเนี่ยทำงานกับคอมพิวเตอร์นะคะ ต้องสังเกตตัวเองว่าเรานั่งในท่าทางที่เหมาะสมหรือเปล่านะคะ คอแหงนเกินไปหรือว่างอเกินไปหรือเปล่า หลังตรงไหมนะคะ โดยปกติแล้วแนะนำว่าหน้าจอควรห่างจากตาเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบแปด นิ้วนะคะ มีลักษณะที่ต่ำกว่าระดับสายตาอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า นิ้วนะคะ ก็จะเป็นระยะที่เหมาะสม หลังต้องตรง แล้วก็เท้าเนี่ยต้องวางราบบนพื้นนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดอาการปวดเมื่อยตรงบริเวณคอและบ่าได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วตัวหน้าจอเองก็ต้องได้รับการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อที่จะได้ สะอาดนะคะ ไม่มีฝุ่น ไม่มีรอยนิ้วมือ ซึ่งพวกนี้ก็จะทำให้ตัว คุณภาพของภาพเนี่ยมัน drop ลงไปอีกนะคะ ทำให้สายตาต้องทำงานหนักขึ้น เพราะฉะนั้นก็คือหมั่นทำความสะอาดตรงนี้ด้วยนะคะ เรื่องของการติดฟิล์มกรองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นที่ตรงแว่นตาหรือว่าตรงจอเนี่ยก็อาจจะมีผลช่วยในการลดการเมื่อยล้าดวงตาได้นะคะ อันสุดท้ายก็คือเรื่องของแสงสว่างนะคะ แสงสว่างต้องมีเพียงพอนะคะ แนะนำว่ามันควรจะส่องมาจากด้านข้างมากสักกว่าจากด้านหลัง เพราะอย่างเช่นลองจินตนาการว่าถ้ามีไฟสว่างสว่างส่องมาจากด้านหลังเนี่ยมันอาจจะสะท้อนกับหน้าจอแล้วก็เข้าตาเราก็ทำให้เราไม่สบายตาได้นะคะ